พอดีวันนี้หมอก็ได้ข่าวว่ามีนักร้องดังท่านหนึ่งนะครับมาด้วยอาการปวดคอกลืนลำบากปวดต้นคอตึงคอแล้วก็มีไข้ตลอดก็เลยไปโรงพยาบาลไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ปรากฏว่าเจอเป็นหนองบริเวณคอ ซี สอง ถึง ที หนึ่ง ฮะช่วงกระดูกคอจนถึงช่วงอกยาวลงไปเลยทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ปรากฏว่ามันเป็นหนองไล่ลงมาเลยจำเป็นต้องผ่าตัดด่วนเพราะว่ามีโอกาสที่มันจะลามลงปอดได้ซึ่งถูกต้องแล้วครับผมเวลาคนไข้ที่มีอาการปวดคอร้าวลงแขนหรือว่าตึงคอเนี่ยเราจะต้องเช็คนะครับ เอ็ม อาร์ ไอ ละเอียดอีกทีนึงเพราะ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันเป็นการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันจะเห็นละเอียดคำว่าละเอียดคือมันจะเห็นทั้งกระดูกเห็นหมอนรองกระดูกเห็นเส้นประสาทนะครับว่าพยาธิสภาพเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเบียดมากน้อยแค่ไหนจะได้รักษาได้ถูกในกรณีของนักร้องท่านนี้ครับปรากฏว่าเป็นหนองกินเข้าไปเลยตั้งแต่ ซี สอง จนถึง ที หนึ่ง นะครับหลังจากได้ผ่าตัดเนี่ยก็ปรากฏว่าพบเป็นหนองออกมาหมอก็ทำการเดรนหนองแล้วก็ใส่สายระบายเลือดไว้แล้วก็รอผลเพาะเชื้ออีกทีนึงนะครับหลังผ่าตัดก็อาการดีขึ้นอย่างไรก็แล้วแต่คนไข้คนไหนหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยมีอาการปวดคอร้าวลงแขนหรือกลืนลำบากแนะนำให้มาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับจะได้หาสาเหตุได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รักษาได้ถูกต้องครับผม